ก็ตอนนี้ประมาณสัก 11:40 น.เดี๋ยวพอดีมี FC แจ้งว่าจะรับรถด่วนวันพรุ่งนี้นะพี่ต่ายเดี๋ยวไปแจ้งช่างเขาก่อน
นี่หยัง แม่ถุงเบรกเขาซื้อนี่นะ
คุยยังไงลูกค้าไม่เอารถ <laughs> โอ้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คันนี้แหละที่ FC จะรับวันพรุ่งนี้จะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander 1.9 เกรด LDA นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีคันไหนแต่งกันบ้าง ก็ตอนนี้น้องแม็กกับน้องประพลนะก็กำลังแต่งอย่างขมักเขม้นซึ่งเจ้าตัว เฮ้ยแม็กไอ้คันนี้ไปเอามาจากข้างหน้าใช่ไหม อ๋อคันนี้เป็น ของ FC จากสระแก้วนี่ ที่จะเอาไปส่งสตึก แม็กคันนี้10 11เด้อ แต่งวันนี้เสร็จไหม ใช่ไหม แต่11นะคันนี้แล้วทีนี้น่ะ ไอ้มันจะมีคันที่พี่ส่งบินแต่งวันนี้คันหนึ่งพี่ไม่แน่ใจว่าพี่เขียนออกวันไหนแต่ว่าลูกค้าจะรับวันเสาร์ไอ้สีเทาน่ะ
ได้ครับ
เทาที่จอดอยู่ข้างบนโชว์รูมอ่ะ นั่นแหละแม็กอย่าลืมนะ
สักทีเหรอ
ZP โอ้จำแม่นมากก็คันนี้แต่ว่าไอ้คันนั้นพี่กำลังจะเดินมาบอกพอดี ว่าลูกค้าจะรับวันพรุ่งนี้ เสร็จแล้วใช่ไหมคันนั้น เสร็จแล้วเรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นน้องประพลสุดหล่อนะครับ ด้านขวาฝั่งตัวสีขาวไอ้ตัวสเกตแซดอ่ะอันนี้ก็จะเป็นน้องแม็กคนส่งส่งเสริมไม่ใช่คนส่ง อันนี้กำลังทำอะไร
ครับกำลังจะไปสั่งร้านหน้าครับ
อันนี้ด้านข้างติดหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วครับ
เดี๋ยวตอนเขาไปนั่นที่ฟิล์มบานหน้าเราค่อยไปดู ไอ้ตัวนี้เป็นตัวแซดนะสีดำ อันนี้คุณพลสุดหล่อครับผมคุณหน้าที่อะไรครับ
ติดกันสาดครับตอนนี้
ติดกันศาสตร์กับฟิล์มเฟิร์มคุณไม่หัดติดกับเขาเนี่ย <laughs> พอคนบอกว่ายังไม่อยากเคลม <laughs> อันนี้ก็ ปกติแล้วหน้าที่ส่งเสริมหลักๆนะครับก็จะเป็นน้องแม็กเมื่อกี้แต่ว่าน้องประพลเขาก็จังหวะถ้าไม่มีอะไรเขาก็จะมาช่วยเวลามีรถแต่งกันเยอะ แล้วเมื่อกี้เฮ้ยเมื่อกี้พี่เห็นตั้งจอดตั้งหลายคัน5 คันไม่ใช่เหรอวะ ไปไหนหมดแต่งหมดแล้วเนี่ย ประพลเม็ดมะขามใคร
นี่มาทำแม่บ้านนะ
ขอกินบ้างวะ
ได้เอาไปเลย
เล็งดีนะเว้ย อันนี้ก็จะติดกันศาสตร์ติดกันศาสตร์คือเราต้องทำความสะอาดพื้นผิวกันนะ แต่งมี3 4คันที่4เสร็จไปละ อันนี้ก็เรียบร้อยอันนี้ฝั่งของแคปนะ แล้วก็4ประตู เนี่ยก็คือต้องทาบก่อน ว่าจะเอาประมาณไหน ไอ้2ตัวนี้ก็พยายามให้มันเสมอกันมากที่สุด แล้วเวลาแกะเขาก็ไม่ได้แกะแบบแกะแล้วทาบเลยนะมันต้อง แกะออกนิดนึง ทาบให้มันพอดีแล้วค่อยนั้น แม็กแล้วคันสีดำออกวันไหนแม็ก
อันนี้ไหมครับ ก็พรุ่งนี้เหมือนกัน
นี่ของใครฮะ
ของพี่ชิด
ของพี่ชิด เออวะแต่ของพี่โชคดีแต่งเสร็จก่อนเขา ก็เวลาติดฟิล์มบานหน้านะเวลาติดฟิล์มบานหน้าก็คือ เดี๋ยวเขาต้องเอาฟิล์มมาทาบกับเจ้าตัวกระจกนี้ก่อน ซึ่งไอ้กระจกตัวนี้คือมันจะทำหน้าที่ในการ
แทนกระจกลูกค้าครับ
แทนกระจกลูกค้าคือเราไม่ต้องเอาไอ้ตัวฟิล์มเนี่ยที่เขากำลังเป่าเนี่ย ไปทาบที่กระจกรถลูกค้า เอา
ได้ลูกค้าเดี๋ยวลูกค้ามันเป็นรอยเลย
มาทาบตัวนี้ ก็คือกระจกรถลูกค้าจะได้ไม่เป็นรอย ตัดให้เข้ารูปตัดให้เข้ารูปแล้วก็ เป่า เดี๋ยวหาอันนี้ก่อน เฮ้ยวันนี้วันที่9พรุ่งนี้10คันนี้11ถูกละ อันนี้ก็คือจะเป็นเม็ดมะขาม ฮะ เฮ้ยต้องเก็บไว้เคี้ยวเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นชุดอุปกรณ์เครื่องมือของเขานะ อันนี้เราทำอะไรใส่กระบะ
ใช่
กระบะ liner อันนี้คือใส่ไปแล้วแต่ว่าที่เห็น
อุ้ย
อย่าบอกเอามาผิดอัน
ใครเอานี้มาเนี่ย นี่สปาร์ค
กระบะ4ประตูแต่มันหูสปาร์กมา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็ไปออนใหม่ไอ้ที่กล่องเมื่อกี้ที่เราเห็นอ่ะมันก็จะใส่พวกหูอ่ะหูกระบะตัวเนี้ย เนี่ยหูกระบะตัวเนี้ย แล้วก็จะมีน็อตที่ปิดตัวฝาท้ายมัน อันนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะเห็นผ้าไหม ผ้าเขาเช็ดเรียบร้อยแล้ว เนี่ยมีอะไรบ้างคุณพลเอาขึ้นมาดู
นี่มีอันนี้ตัวล็อก liner ถ้าสี่ประตูจะมีสี่ตัว
หูกระบะที่เรารู้จักกันในของหูกระบะนั่นแหละแล้วก็มีตัวน็อต
ตัวน็อตยึด ท้ายครับ
ยึดท้าย ซึ่งไอตัว คันหูกระบะเราต้องใช้หกเหลี่ยมเนาะ
ใช่ครับ
หกเหลี่ยมมันถึงจะเร็ว ก็จะใส่น็อตเราก็ต้องขันตัว ไอตัวน็อตเดิมออกก่อน อันนี้เขาจะรู้นะว่าตำแหน่งเราต้องเอาตรงไหนออกบ้าง ตอนนี้กี่โมง 45 ละ อ่ะ ขอบคุณมากครับสุดหล่อเดี๋ยวพี่ต่ายไปก่อนครับเปิดเพลงตามสบายเลยครับผม